มาแล้วนะครับกับรถสไตล์ครอบครัว 11 ที่นั่งที่ราคาดีมากๆนะฮะราคาไม่ถึง 800,000 บาทครับ รถเข้าใหม่คันนี้รุ่นท็อปออปชั่นเต็มเลยนะครับกับ Kia Carnival นะครับ 2.2 SXL นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลปี 2018 ครับสภาพเป็นอย่างไรน่าใช้ขนาดไหนไปดูพร้อมๆกันครับเป็นรถสวยประวัติศูนย์อุปกรณ์ครบด้วยซึ่งฝากระโปรงกระจังด้านหน้ากันชนด้านหน้าไม่มีริ้วรอยเลยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์ LED นะครับมีไฟตัดหมอกนะใครที่ต้องการเดินทางไกลไปแบบครอบครัวใหญ่คันนี้นั่งได้ถึง 11 ที่นั่งและก็ราคาดีมากด้วยครับซึ่งคันนี้นะครับการันตีเลยนะว่าขับสนุกประหยัดน้ำมันเป็นรถสไตล์ครอบครัวที่นุ่มนวลมากๆคันนี้ประหยัดน้ำมันได้ประมาณสัก 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรเครื่องยนต์ก็จะเป็นดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตรครับสามารถ service กับเกียร์ที่ไหนก็ได้เพราะว่าเป็นรถศูนย์ไทยครับในรุ่นท็อปนะครับล้อแม็กนะครับเป็น V-Spoke สี two-tone แบบนี้ 5 ก้านนะครับเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับยางเป็นปี 2025 ซุ้มล้อไม่มีรอยแตกหักสภาพแบบนี้สามารถขับแล้วก็ใช้งานได้นานๆครับอย่างคันนี้นะครับมีซันรูฟออปชั่นมีราวหลังคาติดฟิล์มพร้อมใช้งานด้านข้างเส้นสายอยู่ครบไม่มีริ้วรอยเลยบันไดด้านข้างก็มีให้ใช้งานนะประตูซ้ายขวานะครับอันนี้เป็นบานสไลด์ขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะราคาแบบนี้นะครับไม่ถึง 800,000 บาทแล้วก็สภาพแบบนี้คุ้มค่าน่าใช้งานอย่ารอช้าด้วยเด็ดขาดครับ ด้านท้ายนะครับออปชั่นจัดเต็มนะฮะแล้วก็สภาพสวยๆเลยสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้าย LED กันชนด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ใช้งานนะประตูด้านท้ายเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติครับแล้วก็สามารถปรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเหมาะกับการใช้งานในสไตล์ครอบครัวมากๆนะคันนี้น็อตเดิมฝากระโปรงเดิมด้านท้ายไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าทำสีด้านท้ายมาก่อนครับอ้าวเพื่อนๆครับผมไม่ได้อ่านหนังสือสอบนะครับอันนี้นะครับเป็น book warranty service นะฮะคันนี้ประวัติสวย service ศูนย์อุปกรณ์ครบครับมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเจ้าของลำดับเดียว ซึ่งคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัว 11 ที่นั่งที่น่าใช้งานเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นท็อปออปชั่นเต็มมีซันรูฟออปชั่นนะฮะแล้วก็เบาะหนังเนี่ยเป็นสีเบจนะมีความกว้างมีความใหญ่นั่งสบายเครื่องยนต์ทนทานราคาดีมากด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแอร์ปรับอากาศออโต้รวมถึงสภาพเบาะที่สวยใหม่นะฮะคันนี้ไม่มีรอยถลอกที่เบาะเลยนะพวงมาลัยก็เป็นแบบ 3 ก้านครับห้องโดยสารตอนหลังของรถคันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหน่าใช้งานเพราะว่าหรูหราสภาพใหม่นะฮะแล้วก็มีในส่วนของหน้าจอทีวีถึง 2 จอเลยใครชอบดูหนังฟังเพลงคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะเดินขึ้นรถนะฮะสะดวกนะฮะเพราะว่าเบาะของเขาปรับได้หลากหลายรูปแบบ ราคาแบบนี้นะครับคุ้มค่าน่าใช้งาน และใครสนใจอย่ารอช้าด้วยเด็ดขาดครับอย่างคันนี้นะครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้น และใครสนใจคันนี้นะครับต้องการจัดไฟแนนซ์เอาไปเลยแบบฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 14,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับเอาละครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้นะครับก็ติดต่อที่ ONE2AUTO ได้เลยครับที่เบอร์โทรด้านล่างตรงนี้ 061-674-5885 ครับและใครนะครับที่ดูจากคลิปนี้บอกได้เลยได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ONE2AUTO ของเรานะครับรถทุกคันของเรานะครับมี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ ONE2AUTO ได้ครับเพราะ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ